กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา65 นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ เด่น 1 รอง 2 นะครับ เลขเด่นให้หลัก 1 รองให้หลัก 2 นะครับ หวยรัฐบาลนะครับ เจาะเด่นนะครับท่านผู้ชม 10 12 14 17 18 19 20 21 24 27 28 29 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยรัฐบาลนะครับ เด่น 1 รองให้หลัก 2 นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา65 นะครับ ร่ำรวยโชคดีนะครับ เลขออกวันอาทิตย์นะครับ ประเสริฐ จันทร์พันธ์นะครับ ประเสริฐ จันทร์พันธ์นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 93 84 73 52 45 29 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 93 84 73 52 45 29 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ประเสริฐ จันทร์พันธ์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลา65 นะครับ หนังสือพิมพ์ไทยราษฎร์นะครับ หนังสือพิมพ์ไทยราษฎร์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 9 ให้หลัก 1 ให้หลัก 4 ให้หลัก 3 ให้หลัก 6 หลัก 9 หลัก 1 หลัก 4 หลัก 3 หลัก 9 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ